ไม่คิดว่ามันจะเกิดเกิดกับเพื่อนเรา แล้วเกิดแบบ แบบโหดร้ายมากไม่ใช่ธรรมดา
ย้อนไปวันที่ครูแก้มถูกยิงครูประพินสอนอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ
สอนค่ะ
ค่ะ
คือเพิ่งมารับงานใหม่ได้สามเดือนค่ะ
อืม
แล้วก็เพื่อนก็โดนค่ะ
ค่ะคือเป็นเพื่อนของครูแก้ม
ค่ะเป็นเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็เป็นคนบ้านเดียวกันด้วยค่ะ
ค่ะ อืม
บ้านอยู่ใกล้กันมาตั้งแต่เล็กเลยค่ะเราเรียนโรงเรียนตชดมาด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็เขาเปิดเปิดสอบพุทธายาทแล้วก็สอบมาด้วยกันแล้วก็มันได้รุ่นเดียวกันแล้วก็ทำงานก็เป็นคู่ buddy กันมาตลอดตั้งแต่เริ่มเริ่มฝึกก็คือเป็นคู่ buddy กันมา
อืม
ก็คุยคุยกันตลอดถ้าเจอกันคุยว่าน้อง เด็กของเด็กของแก้มนะพี่เป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะน้องอยากให้เป็นแบบนี้นะก็คุยตลอดค่ะอยากให้ให้ดีขึ้นอยากให้มีความรู้เหมือนเท่าเด็กในเมืองเขา
เป็นพี่สาวที่น่ารักมากครับเพราะตอนนั้นยังยังยังพี่ประพินยังยังยังไม่ได้มาเริ่มงานครับก็มีพี่ผู้หญิงอยู่คนเดียวก็เป็น ก็พี่ก็ดูแลอาหารการกินนะครับนะครับในครัวอะไรพี่ก็จัดการหมดทุกอย่าง
อืม
วันจันทร์ก็ซื้อเข้ามาครับก็มีผู้หญิงคนเดียวที่จัดการ
อืม
ตรงนอกนั้นก็ผู้ชายล้วนเลยครับ
อืม
เป็นเพื่อนครูด้วยกันจะเป็นเขาจะเป็นรุ่นพี่ครับเป็นรุ่นพี่ รุ่นพี่ในสายครูทายาท
อืม
คือช่วงที่ยังไม่มีเหตุการณ์คือเราจะสนุกสนานกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
พี่แก้มเขาก็จะเป็นคนที่จะไป เป็น หัวเรี่ยวหัวแรงในการที่จะ นำของมาให้ไอเด็กกินครับ
อืมมาถึงก็จะเป็นนางฟ้าของเด็กๆว่างั้นเถอะ
ครับผม
ค่ะ
รู้สึกหดหู่ พี่เขาเป็นนางฟ้าของ นักเรียนมาโดยตลอด แต่ว่า มาโดนกระทำโดนเหตุการณ์สามจังหวัดตรงนี้ คือไม่คาดฝันที่มันจะเกิดกับ คนข้างๆเราครับ
มาเร็วๆยังจำติดตามไม่ลืม แล้วก็ตามไปดู ยกศพแกไปโรงพยาบาลนะครับกับพี่ประพินก็แยกกันวันนั้นเป็นจำได้ว่าเป็นวันแข่งขันกีฬาสีประจำปีครับ
อืม
ครับแล้วก็วันรุ่งขึ้นจะเป็นวันที่ต้องทดสอบกำลังกายที่กองกำกับครับ พี่ก็ขออนุญาตออกไปก่อนก็แยกกันประมาณห้าโมงเย็น
อืม
ก็พี่ก็ออกไปครับสักพักหนึ่งกำนันก็เข้ามาบอกว่า ครูแก้มถูกยิง ตอนนั้นก็ยังไม่คิดว่า พี่เขาจะโดน รุนแรงขนาดนั้นนึกว่า ยังไม่เสีย ครับแต่ไปเห็นสภาพ เขาสุดเขาสุด ไม่น่าที่จะทำกับผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ ถึงขนาดนั้นนะครับ ผู้หญิงตัวคนเดียวนะยิงนัดเดียวก็ตายแล้วครับแต่ว่านี่เขาทำ โหดมาก พอเห็นสภาพศพ พอพลิกศพกลับมาเห็นสภาพ นอนไม่หลับนานเป็นเดือนปิดตา พอเห็นสภาพพี่เขานะ คือคนคนเคยหยอกล้อด้วยกันพูดเล่นกันนะครับ เนี่ยครับ ก็จากกันไม่กี่นาทีนะครับ ก็มาสูญเสียพี่เขาไปก็ ทำใจยากเหมือนกัน
ปกติครับทุกวันครับ
ชินแล้วพี่
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นเป็นหน่วยเฉพาะกิจของตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งจะดูแลในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะครับสามอำเภอคืออำเภอบันนังสตาอำเภอเมืองและก็อำเภอทานโตแล้วเราจะมีจัดกำลังตำรวจตระเวนชายแดนซึ่งเป็นเพื่อนครูเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนด้วยนะครับในการดูแลแล้วก็มีกำลังส่วนของทหารซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจนะครับบางโรงเรียนก็จะมี หน่วยกำลังของทหารเนี่ยไปช่วยดูแล เส้นทางแล้วก็รอบๆโรงเรียนด้วยครับ
ข้ามทางรถไฟแล้วก็เลียบเลียบเขื่อนไปครับทางไปเขื่อน วังธนาทิพย์นะ
ในความเป็นเจ้าหน้าที่ บ้านเมืองโดยเฉพาะทางตำรวจและทหารเนี่ย ครูนั้นก็ถือว่า เป็นผู้ที่จะต้องต้องดูแลให้มากนะครับเพราะว่าโอกาสเพราะครูก็ไม่ได้ติดอาวุธไม่ติด อะไรทั้งสิ้นติดแต่มีปากกาสอนหนังสือหรือดินสอชอล์กสอนหนังสือกับนักเรียนเท่านั้นเองนะครับงั้นครูนี้ที่อยู่สถานที่ห่างไกลเนี่ย ค่อนข้างจะว้าเหว่นะครับแล้วก็การเข้าออกหรือการไปมา ที่ใดก็ตามแล้วก็เป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับก็ตรงนี้ก็ครูก็ต้อง ต้องระวังหลายๆทางนะครับเพราะว่า แนวร่วมหรือมวลชนของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาก็เพ่งเล็งอยู่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เกิด ความสูญเสียหรือก็ทำให้เกิดความหวาดระแวงหวาดกลัวนะเราก็พยายาม สอดส่องและเช็คข้อมูลทางด้านการข่าวนะเพราะว่าการฝึกกำลังพลใหม่ของของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเนี่ยเขาก็จะแอบแฝงไปตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ยบางครั้งเราไม่ไม่รู้เข้าไม่ถึง ก็เป็นห่วงนะเพราะว่าถ้าครูเราอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยสถานศึกษาต่างๆเนี่ย เยาวชนซึ่งจะต้องได้รับการเรียนรู้เนี่ยจะขาดโอกาส นะดังนั้นก็จะเป็นเยาวชนที่ ขาดคุณภาพนะตรงนี้เราก็ต้องสร้างชุมชนให้เข้มแข็งนะของของคนไทยพุทธเองแล้วก็เจ้าที่ตำรวจก็ต้องเอ่อทำงานมวลชนกับคนไทยมุสลิมนะครับเพื่อให้เขาอยู่ด้วยกันอย่างอย่างมีความสุขนะครับไม่หวาดระแวงซึ่งกันและกันตรงนี้นะแล้วก็กำลังเจ้าหน้าที่ก็ต้องต้องดูแลทั้งไทยพุทธมุสลิมนะให้ให้มีความเป็นธรรมด้วยกัน
เคยถามย้อนกลับถามผู้ปกครองบางทีว่าผู้ปกครองพอดีผมทำโครงการเกี่ยวกับแม่บ้านนะครับเขาสนิทสนมกัน ก็ถามว่า ครูที่มาทำหน้าที่สอนน่ะนะครับ ไม่ได้ไปทำอะไรเดือดความเดือดร้อนให้กับเขาแต่ทำไมเขาต้องทำกับครูอย่างนี้นะ ชาวบ้านก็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 เห็นใจนะครับแต่ว่า ก็ให้กำลังใจครูนะครับให้กำลังใจครูอยู่ แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสถานการณ์นะครับ มันมันมันบังคับนะครับ คนส่วนคนส่วนน้อยสามารถที่จะคุมคนส่วนใหญ่ได้นะครับ ก็ชาวบ้านก็เกิดความกลัว ก็ธรรมดาครับผมความกลัว คือจิตใจหดหู่ครับหดหู่มากแต่ก็แต่ก็ด้วยหน้าที่นะ เราก็ต้องสู้ต่อไป สู้ต่อไป คนที่ไปแล้วก็ถือว่าไปสบายแล้วครับแต่คนที่อยู่ข้างหลังก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป คือเราเห็นสภาพเด็กนะสภาพของเด็กนะความยากลำบากของเด็กนะ
อืม
บางคนนะครับมาข้าวเช้าครูปวดท้องไม่ได้กินข้าวนะครับ นะ เราก็ต้องดูแลเด็กเด็กเป็นที่ตั้ง เด็กเป็นที่ตั้ง
ต้องการให้ต้องการดูแล
ครับ
ห่วง
ห่วง
อืม
ไม่ทิ้งไม่หนี
อืม
ถามว่ากลัวไหม มันก็กลัวแต่หน้าที่มันก็ต้องทำมันก็ทิ้งไม่ได้ ทุกครั้งนี่คือใจหาย ก็คือกำลังใจหมดไหมหมด แต่ว่าเราต้องยืนให้ได้เพื่อเด็กนักเรียนของเราทุกคนจะต้องจะต้องตั้งขึ้นมาใหม่จะต้องสร้างกันใหม่
อืม
ถามว่าหนีไหมไม่หนี ก็คือสู้ต่อไปไม่หนีเห็นสภาพทั่วไปของของชุมชนของหมู่บ้านเห็นเด็กแล้วคือสงสาร
อืม
คือเราจะทิ้งทิ้งเด็กไม่ได้เราจะต้องต้องเดินต่อไป
เราตั้งปณิธานหรือในใจไว้ไหมว่าเราจะยึดอาชีพครู ตชดจนวินาทีสุดท้ายจนลมหายใจสุดท้าย
ค่ะ คือนี่ตั้งไปเลยว่าจะต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ถึงวินาทีสุดท้ายคือจะไม่ไม่ไม่ทิ้งตชดตรงนี้ เพราะ ก็ความผูกพัน หนึ่งความผูกพันสองตอบแทนบุญคุณที่สมเด็จท่านให้มาจะต้องทำให้ดีที่สุดไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่จะไม่ทิ้งงานตรงนี้ มันเห็นไหมมันเธอมามันมันมันคอดูแล้ว โอ้
ชีวิตของเราทั้งหมดสิบเอ็ดโรง ก็แปดสิบกว่านาย คือมีกำลังใจดี
อืม
และก็พร้อมที่จะทำงาน
ค่ะ
ถึงแม้ว่าขาดแคลนหลายๆเรื่องอย่างบุคลากรครูก็น้อย คืออย่างบุคลากรของครูเราตอนนี้นะ
ค่ะ
คือแต่ถ้าคิดแต่ยังไม่ไม่ไม่เพียงพอเพราะว่าครูเราเนี่ยต่อ
ค่ะ
โรงเนี่ยโดยถัวเฉลี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด คน
ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะให้สมบูรณ์น่าจะอยู่ประมาณสิบคนขึ้นไปครับ
อืมถึงจะลงตัวกว่านี้ใช่ไหมคะ
จะลงตัวกว่านี้และก็หลายๆโครงการหลายๆงานก็จะสะดวกขึ้นฮะ
ค่ะ
แต่ปากเอามือมาแต่ไหล่ข้างหน้าด้วยนะครับ นักเรียนทั้งหมดจัดแถว ครับผมคิดว่าน่าจะ มีโอกาสที่จะอยากจะให้ลูกศิษย์เก่าๆครูทายาทเนี่ยมาช่วยดูแลพื้นที่ของเขา ในเมื่อเขาเกิดที่นี่แล้วเขาก็เคยเรียนที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน คืออยากจะให้เขาเนี่ยเป็นผู้ที่มาดูแลโรงเรียนของเขาและก็พื้นที่ของเขาเองครับ
อืมอย่างครูแก้มเองก็เป็นครุทายาท
ครูทายาทครับ
เรียนจากตอนโรงเรียนตช
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่สังวานวิทย์สี่
อืม
ที่วังไซเบตงครับ
แล้วก็กลับมาเป็นครู
เป็นครูอยู่ที่นี่ครับ
อืม นี่คือหนึ่งตัวอย่าง
หนึ่งตัวอย่างครับอย่างหนึ่งตัวอย่างที่ ครูเราและก็ปฏิบัติและก็เป็นเคยเป็นลูกศิษย์เราและก็มาเป็นครูของเรา
ค่ะ
และก็มีส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นตำรวจอีกส่วนหนึ่งก็เป็นครูและก็เขาก็รู้สึกในหน้าที่ของเขา ว่าต้องทำอะไรคือทั้งงานที่ต้องไปหางานมวลชน งานโรงเรียน และก็ต้องหลายๆเรื่องที่ต้องปฏิบัติฮะ
แต่ถ้าเรามองในแง่บวกในฐานะผู้บังคับบัญชาเหตุการณ์แบบนี้ มันจะเป็นเหตุการณ์ที่สร้างอะไรในอีกมิติหนึ่งได้ไหมกับครูตชด
คือในแง่ลบคือครูเราเนี่ยทำให้บางครั้งเนี่ยคืออยากมีกำลังใจเนี่ยน้อยลง
ค่ะ
ในทางลบแต่ทางบวก คือครูเราเนี่ยมีเกิดความเข้มแข็งขึ้นมาเพราะว่าครูก็แค่ครูผู้หญิงคนหนึ่งก็ ยอมเสียสละชีวิต
อืม
ที่จะให้ครูเราเนี่ยคง อยู่ต่อไปและก็มีกำลังที่จะสู้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปครับ
อืม
คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ย สำนึกอยู่ว่าคือเราในปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจริงใจในเมื่อเราเกิดในแผ่นดินนี้แล้วเราต้องตอบแทนบุญคุณครับ
อืม